เอ้ยสวย
任せてくれ。
อะไรอะไรอะไรพี่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่เลี้ยงฟ้าบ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  hook shot ในตำนานซับ rebound ด้วยกดหัวใจ <laughs> ผมเท่มากแค่นั้นโอ๊ยไม่เจ็บ ทรงดูพี่ฟ้าบฟ้าบฟ้าบ layup โดน
今年の勝負は去年まで。
หัวใจ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
คงเละเหรอ คงเละดี ดีคงเละเอามาทำอะไรวะ เอามาทำอะไรเอาไปแล้ว <laughs> แล้วเซนโดมันเล่นด้วยเซนโดดีคอมเนี้ยแหละเอามาทำอะไรวะคงเละ มันคือคอมอะไรก่อน มันไม่เอาซีลองตัวทำแต้มอีกตัวมาเลี้ยงแข่งกับพี่ไง ไอโซ่เหรอมันจะไปไอโซ่ได้ยังไง เซนโดไม่โยน Vcash ไม่แน่ขอบคุณคอมเมนต์มาก ใครเจอโอ้โหจบแล้วพี่ไม่อยากทำร้ายโคสกิเลยจริงแล้วเจอโทโจคู่โคสกิแล้วเอาแลนด์มาเล่นคุงเลย โดน <laughs> เอาแลนด์เนี่ยบอกแล้วเล่นจริงจังเนี่ยเขาด่ากันเนี่ยนี่เล่นตัวมาเล่นไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แบกเอง จัมบอล จบแล้วโคสกิจัมบอลชนะได้ไงเนี่ย ไอ้นี่มันมากี่หรอสองนี่ว่ะพี่เองไม่ต้องห่วงให้คงเลยสัมผัสบอลก่อน ตรง
嘘。
อะไร ปั๊บ หลอก <laughs> ไอ้บ้า เลยเอาไม่ลง
パス。
เฮ้ยโอ้โหจบแล้วจะทำไงอย่างนี้อย่า โอ้ตายละ <laughs> โอ้ตายละ
面白い。
ฮัลโหลช่วยด้วยฮะกูเลี้ยโยนไอ้บ้า ส่งดูพี่ สวยฮะ ฟับ back step ขอโทษอินเทอร์เน็ตค่ะ <laughs> ดี โทโจมันอยู่ไหนวะหาชื่อไม่เจอ อ๋อมันไม่ได้เล่นไอ้นี่ด้วยมันเล่นฮาเซ มันเล่นฮาเซโทโจอ่ะไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูพี่โทโจ โดนพี่แน่ สวยชมเพื่อนกัน สวยมาก เอสโดพร้อมอะไรก่อน บอกว่าไอเซนโดหนึ่งมันเล่นด้วยไม่ได้
本気を出すぞ。
สวยนั่นแหละ โดนสวยฮะเซนโดพี่เองนี่โอ้โห ไอ้บ้าไอ้เบียดได้แต่ว่า เฮ้ยมันเบียดเข้าเหรอพี่ไม่ได้ใช้รุ่นพลังทำไมมันเบียดเข้าอ่ะ ไปเซนโด ได้อยู่เซนโดสวยนั่นแหละ นั่นแหละ สวยมาก ใครบอกเกมนี้หัวบวมเดี๋ยวดู เตรียมตัวรับแรงกระแทกโทโจโคสกิ เออสวย ตบหนึ่งไงวะพี่ตบไม่เป็นนี่ไงนี่ไง steal ไปดิมาดิ ใจถึงเข้ามา สวยฮะ โอ้โหมัน rebound <laughs> มัน ฮัลโหลโคสกิ เล่นดีๆดิ rebound อะไรของนายเนี่ยให้พี่โดดก่อนค่อยโดดดิ
パス。
สวยเออฟับ ฟับฟับส่งฟับ
ナイスパスだ。
มาว่ะเต็มมือเอ้ย
いける、勝てるぞ。
สวยมาก กดหัวใจ <laughs> 2 คะแนนไม่เยอะเอาหน่อยทีมเรา อุ้ยอุ้ยโอ้โหขาดเลยช็อตนี้
俺を信じろ。
ทำไงอะ เฮ้ยอย่าเล่นกระจายกำลังกันดิ ขาพี่สั้นพี่เดินไม่ทัน <laughs> ตัวคอมเดินไม่ทันเฮ้ยสวย สวยสวยดีมากดีมาก ไอ้บ้า พี่เองพี่เองไม่เป็นไรอย่าสนใจไม่ <laughs> แต่ดอกผมสนฮะ เอ้ยสวยเออ
任せてくれ。
อะไรอะไรอะไรพี่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่เลี้ยงฟ้าบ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  hook shot ในตำนานซับ rebound ด้วยกดหัวใจ <laughs> ผมเท่มากแค่นั้นโอ๊ยไม่เจ็บเออส่งส่งส่งดูพี่ฟ้าบฟ้าบฟ้าบ layup โดน
今年の種目は去年までとは違うんだ。
หัวใจ <laughs> มาเนี่ยทำไมอ่ะ โคสกิแล้วไงเจอพี่ให้สองคนกับโทโจเลยอุ้ย
もう手加減はいらんぞ。
ตบลงมากิบ ไม่โดนเป็นไงเป็นไง
よし。
เจอท่าไม้ตายพี่ layup อัดหน้าสองคนเลยไป เฮ้ยสวยโอ้โหโคตรเท่โคตรอันตราย
面白い。
ดูไว้คาคุตะตัวละครลับต่อให้หลับตาเล่น โดน ไอ้บ้าเดาถูกแล้วเสียดายเซนโด เดาถูกแล้วไม่ติดรบกวนด้วยมันขึ้นเขียวเฉย เออสวยมากจะตบพี่เว้ยโคสกิมันซ้อนแบบเนี้ยมันคิดว่าเซนโดส่งพี่ไงแต่มันตบพี่เซนโดผมดูเหลี่ยมถูก อย่าเออไม่ลงดีวะโอ้
よし。
จบละ หัวใจ
今年の種目は去年までとは違うんだ。
เป็นไงโทโจแล้วไงเจอพี่ hook shot อัดหน้าโล่งด้วยโล่งด้วยประเด็น อุ้ยเออสุดโอ้โหแต่ละคนไอ้บ้า เซนโดน้องเขาทำแบบตบโลกไปทำตามเขาทำไมล่ะเอาแหลน
一本じっくり。勝負はこうでなくちゃいかん。面白い。
เอาแหลนดูมันดิ พี่มีไม้ตายพี่ส่งให้พี่เอา assist หน่อยหลายเกมแล้วจะเต็มอยู่แล้วจะเต็ม2 อันอยู่แล้ว ยา
俺を信じろ。
วิ่งไม่ทันอ่ะทำไงอ่ะ ส่งให้พี่ พี่หมายตายพร้อมนะ
お前は俺に勝てない。
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วโห วันหนึ่งยังไม่ได้ใช้เลย
本気を出すぞ。
สวยสวย ตุ่มเกือบโดน
俺を信じろ。
ไม้ตายพร้อมแล้วฮะเนี่ยไม้ตายพร้อมแล้วเห็นไหมล่ะส่งให้พี่ดิไม่เอาอันติไงวะ โอ้ ไม้ตายพร้อมแล้วฮะ พร้อมแต่เมื่อวานแล้วฮะอะไรแล้ว
全力でお前らを倒す。
พี่ไปนั่งคุยอาจารย์อันไซข้างสนามได้หรอวะ พี่เองไป ฟับ ฟับ
僕だって負けてたまるか。
พี่เองไม่ต้องเอาแล้วบอลน่ะ พี่ไปแยกเพื่อที่จะใช้ไม้ตายเลยไม่ได้มาเก็บบอลให้ซัดกันยับเลยฮะโดนตบใครเก็บบอลไม่มีคนซ้อนนะพี่ไปไม้ตายพร้อมแล้วไง
とできる。
อ้าวแล้วมันยิงรัวๆไม่มีใครปิดละ ฮัลโหล เอาหน่อยดิเกือบชนะแล้วเมื่อกี้ มันโกรธใจแล้วเนี่ย โอ้โห เกือบชนะ มาเลยโดนพี่นะกล้าเปล่าโดนนะ steal ไม่กล้าเล่นหรอกโดนพี่เต็มมืออ่ะดูพี่เบียดโอ้โหมันผลักหัวทิ่มเลย มาเด้ เข้ามาเด้โอ้ไม่กล้าเข้ามานี่หว่าพี่เอง
ナイスパスだ。
สบายสบายเต็มมือ
俺はいける。任せてくれ。お前は俺に勝てろ。
นั่นแหละดีมากดีมากโทโจไม่ยอมส่งให้พี่ พี่ตั้มไม่อัพพรเนตรจักรพรรดิหรอนี่ถ้าพี่เปิดตาปุ๊บสู้พี่ไม่ได้หรอกไปตรงข้ามอ่ะพี่แค่หลับตาเล่นแค่นั้น อะไรพี่ตบหนึ่งให้แล้วไง แต่มันตบไม่โดน <laughs> ตบไม่โดน แล้วทำไมไม่ส่งให้พี่อ่ะ พี่เมนทำแต้มเลยนะเว้ยทำไป6 คะแนนนี่ถ้าให้พี่รัวๆนี่ชนะไปแล้วเนี่ย